สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L5018 นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยนะคะ สีใบมีดหน้าจากของใหม่นะคะ ลูกค้าตัวนี้ยังไม่หลุดนะคะ บอกเลยตัวนี้ใช้งาน 105 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ น่าใช้มากๆ สภาพสวยนะคะ ยางคู่ตัวทั้ง 4 เส้นนะคะสำหรับ L5018 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้มีค่ะรอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ และเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆนะคะ แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่หา L5018 อยู่นะคะรถสวยแล้วก็ใช้งานน้อยมากๆค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ บอกเลย ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยค่ะ ลูกค้าสภาพนางฟ้าเลยนะคะสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ 105 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่ด้วยนะคะ เกียร์ shuttle ที่มือนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานค่ะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่หัดขับนะคะ ก็แนะนำเลยรุ่นนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ สภาพสวยแล้วก็น่าใช้มากๆด้วยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ตัวนี้เป็นยางโอตานิคู่ตัวของรถนะคะ ดอกเต็มนะคะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ ดูยางหลังนะคะ สภาพสวยนะคะ อย่างที่แจ้งไปว่าตัวนี้คือรถสภาพใหม่มากๆ แล้วก็เป็นรถยึดมานะคะ ลูกค้าออกไปมือหนึ่งแล้วก็ไม่ส่งนะคะ ทางร้านก็ยึดกลับนะคะนำมาขายต่อนะคะ ตัวนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะคะ สภาพนางฟ้าเลย มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่คือสีเดิมจากโรงงานไม่มีเก็บสีนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ นี่ค่ะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้าสำหรับ L5018 ตัวนี้นะคะ ใครที่หาอยู่ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย มาพร้อมผาน 6 นะคะ ตัวนี้ใบเต็ม เป็นผาน 6 ตาช้างนะคะ ผานแบบกระทู้นะคะ ตัวนี้ผานรุ่นใหม่นะคะ เข้าลึกมากๆนะคะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ยางดอกเต็มทั้ง 4 เส้นนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้เป็นรถที่คัดมาแล้วว่าสวยและดีแน่นอนนะคะ ลูกค้าสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ รุ่น L5018 นะคะ ราคาสุดคุ้มมากๆนะคะ บอกเลยตัวนี้นะคะ L5018 นะคะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่านะคะ แล้วก็ผาน 6 นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 618,000 บาทนะคะ 618,000 บาทค่ะ จะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะสำหรับท่านใดที่หาอยู่นะคะ แล้วก็มีใครที่แนะนำญาติหรือคนรู้จักให้มาซื้อรถจากทางร้านนะคะ ทางร้านมีค่าแนะนำให้ด้วย 5,000 บาทนะคะ ตัวนี้ก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลย ถ้าอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าก็โอนจองกันเข้ามาได้ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะ จะส่งให้ฟรีรับเล่มทะเบียนพร้อมนะคะ แล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกของคูโบต้า L5018 ตัวนี้ค่ะ สนใจโทรได้เลยนะคะ 0819136451